สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจร้าน Infinity Toy แล้วก็ จากสมาชิกจากช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมมานำเสนอรถแมคโครบังคับรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Huina หนึ่งห้าเก้าสาม นะครับ จะแตกต่างจากรุ่นเดิมก็คือเป็น หนึ่งห้าเก้าสอง เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ รุ่นเก่านะครับ ตัวนี้ เป็นตัว ก็ถือว่าเล่นได้ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่แรงเท่า ตัวรุ่นใหม่ หนึ่งห้าเก้าสาม นะครับ หนึ่งห้าเก้าสาม ถูกอัปเกรดมาจากรุ่นนู้น รุ่น หนึ่งห้าเก้าสอง นะครับ ก็คือ ตัว boom arm จะถูกอัปเกรดเป็นใช้ servo นะครับ ตัวนี้ กล้องซูม ตัวนี้นะครับ อัปเกรดใช้เป็น servo fish screw นะครับ สองตัวเลย แล้วก็ตัวชุด ยกบูมนะครับ จะเป็นชุดเฟืองเหล็ก ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ เหมือนกับ รุ่น หนึ่งห้าแปดศูนย์ นะครับ ใช้ตัว fish screw ตัวเดียวกันชุดเดียวกัน แล้วก็ใช้มอเตอร์ตัวเดียวกันครับ กำลังก็จะ ขุดได้ดีนะครับ ดีกว่า หนึ่งห้าเก้าสอง ก็คือจะไม่มีเสียงแก๊ก ที่ พบเจอกันนะครับ ในหนึ่งชุดตัวนี้ ดู ในหนึ่งชุดตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยรีโมทนะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่จะใช้ เจ็ดจุดสี่ นะครับ เนี่ย เจ็ดจุดสี่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะครับ ขั้นตอน เล่นนะครับ เปิดรีโมทก่อน ใส่ถ่านด้านหลังนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ นี้ใส่แบตที่ท้ายรถนะครับ ปิดฝา การเล่นก็จะเหมือนตัว หนึ่งห้าแปดศูนย์ เลยนะครับ ตัวนี้ ไม่ยาก อัพยาว ขึ้น ลง อาร์มออก เร่งช้าเร็วได้ตามมือนะครับ อันนี้จะสุดแล้วนะครับ ของโรงงานเดิม แต่เราสามารถอัปเกรดพับได้เหมือนที่เคยอัปเกรดกันนะครับ ก็เพิ่มประมาณพันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ในการอัปเกรดแขน บุ้งกี่ก็จะใหญ่กว่ารุ่น หนึ่งห้าเก้าสอง นะครับ เป็นเหล็กเหมือนเดิม ตัวบูมพลาสติกนะครับ รถพลาสติก แท็กเป็นยาง rubber นะครับ เดี๋ยวตัวเดิน อันนี้ก็จะสุดแล้วนะครับ สินค้าทุกชิ้นเราเบิกจากโรงงานโดยตรงนะครับ เอ่อ คือเวลาเสียหรือมีปัญหาสามารถส่งซ่อมได้ มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ ถ้ารถจากที่อื่นเราขอไม่รับซ่อมนะครับ เราจะดูแลลูกค้า ที่ออกรถไปจากที่นี่เท่านั้นนะครับ ในด้านข้างรถอีกฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ ส่วนใกล้ๆ เรามาดูช่วงล่างนะครับ ในช่วงล่างเป็นแท็กยางนะครับ นี่จะเป็นด้านข้างของตัวรถนะครับ อีกฝั่งหนึ่งด้านท้ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการทำงานของรถตัวนี้กันนะครับ เมื่อขุดดินจะเป็นยังไง